หั่นเองด้วยจัดการ
ใครโยนเนื้อไม่หั่นมาเนี่ยอี
บอลจัด
เฮ้ยได้อยู่นะ ได้อยู่นะได้อยู่นะ อะไรอ่ะ
ต่อให้อาร์ตจะเล่นแบบที่อาร์ตเป็นแต่ก็ Dream Team พูดเลย เฮ้ยดี เดี๋ยวพูดเลยว่ามันดีจริง Dream Team นะไปไอ้ถึงสองหกก่อนแล้ววันนี้เราค่อยแยกย้าย ไป
สองหกเลยเหรอ
อุ้ยอันนี้ยากอยู่นะ ไป ได้สองหกก็โถแป๊บแป๊บหลับตาก็สองหกแล้วแป๊บเดียว ไป อันนี้ทำอะไรวะอุ้ยอันนี้ยาก
อันนี้ต่อกัน
อันนี้ยากมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีกแล้ว
ขาดอ่ะ
อันนี้ยากอ่ะ
ทุกด่านจะต้องแบบอุ๊ยอันนี้ยาก
ใครใครอยู่ขวาขี้แตก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยากอ่ะยากอ่ะ
เราไงเจ๊
อ้าวแต่ห่าเราอยู่ขวาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราไงเจ๊อยู่ขวา
เอาจานวางไว้เอาจานวางไว้เขาเอาจานวางไว้เขา
ยังไงเราต้องเอาอะไรมาสับ เห็ด
อ๋ออาจารย์ไปอาจารย์ไป
โอ๊ยใช่ป่าวะใช่ป่าวะโยนมาเอ้ย
โอ้ย
อ้าวเฮีย
โยนมาโยนมาโยนมาโอเค
เอ้ยไม่ใช่เราต้อง
ถูกป่าวะ เดี๋ยวก่อนเอาเห็ดมาเอาเห็ดเห็ดเห็ดหนึ่งเนื้อหนึ่งเห็ดหนึ่งเนื้อหนึ่งเห็ดหนึ่งเนื้อหนึ่ง
จานมันต้องเสร็จก่อนเพื่อเสิร์ฟไม่ใช่เหรอครับ
เอาเนื้อเนื้อเนื้อโยนมาเร็วเร็วเร็วเนื้อโยนมาเร็วเร็วเร็วเลิศผมครับ
เห็ดต้องสับก่อนปะ
ปาบอลแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
เห็ด
ใส่ไป
เห็ดต้องสับก่อนอ่ะไปสับ
รอเห็ดเหรอเห็ด
แล้ววางไว้บนจานที่มีอยู่แล้วนะแค่นี้ก่อนนะแค่นี้ก่อนนะแค่นี้เลยแค่นี้เลย
อ๋อเอาเอาทำงี้อ๋อโอเค
ทันทันทันแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวทันปะวะทันทันทันนะ
ไปเอาไปเสิร์ฟ
ทันโอเคแค่นี้แค่นี้เออเอาไปเสิร์ฟแค่นั้นแหละ ไป เดี๋ยวนะ
อะไรก่อนนะ
เนื้อ
เห็ด
เนื้อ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 ทิ้ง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 
เห็ดก่อนแล้วค่อยเนื้อ
ไหว
ทิ้ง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 
เห็ดก่อน เนื้อ
ได้ได้ได้
ไหนอะ
อย่าลืมล้างจานนะฝั่งนั้นอย่าลืมล้างจานนะอย่าลืมล้างจานนะ
เอ่อเห็ดปึ๊บ
ล้างอยู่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 
โอเค
อันนี้เอาไปวางเลยนะปึ๊บ
ครับผม
นี้
โอเคฝั่งนู้นนะคะถือจานเปล่าคนละจานแล้วรับจากจานที่มีอยู่แล้วแล้วให้จานเปล่าเอากลับมาด้วย งงไหม
ฮะ
เอาจานเปล่าอะแล้วรับจานที่มีอยู่ข้างล่างแล้วเอาไปเสิร์ฟเลยเออ
ถือเออ ถือจานเปล่าแล้วกดรับจานแล้วแล้วมันจะเคลื่อนย้ายอา
เออ
ต้องอะไรเ
หาร
ใช่
ห็ดก่อนนะ
โอเคเอาเห็ดก่อนเอาเห็ดก่อน
เห็ดก่อนแล้วเนื้อเห็ด เห็ด
เออ โอเคถูกต้องถูกต้องถูกต้องแค่นั้นแหละเราก็ปล่อยจานไว้อย่างนั้นแหละถูกถูกแค่นั้นเลย
เห็ดก่อนอ้าวอาร์ต เสิร์ฟ อาร์ตเสิร์ฟ
เออแล้วปล่อยจานไว้
แค่นั้นเลย ดีมากแม่
โอ้โหเจบอลล่านี่แบบปังอ่ะ
เนื้อเนื้อเนื้อก่อนว้ายเนื้อไม่ทันบอลเนื้อไม่ทันทันปะวะ
มีแบบเทคนิค ไหน
ไปห้าเนื้อนั่นน่ะ ทันปะวะวางไว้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 
ทานทานทาน
โอเคไปโอเคเลิศไปต่อเดี๋ยวมีอะไรเนื้อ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 อันนี้เนื้อเนื้อโอเค
ไปเลย นั่นแหละ เราต้มเส้น
หั่นเองด้วย
เจบอลจัดการ
ใครโยนเนื้อไม่หั่นมาเนี่ยอีเวนเลย
หั่นเอง บอลจัด
อีเวนเลย
เออ
ไอ้ เออหั่นแล้วไม่หั่นให้หรอกนะ
เห็ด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 
เห็นรถว่ะอันนี้ได้ วางไว้
เดี๋ยววันวางเส้นเองเจ๊วางเครื่องเลยครับ
ได้ครับ
ว้ายโดน
โอ้ฝั่งนี้ดีว่ะฝั่งนี้เก่ง เก่งฝั่งนี้เก่ง เลิศ เป็นไงโยนเหมาะเหม่งเป๊ะ นะคะเบอร์วังฮาเลมปะคะอุ้ย
เนื้อเนื้อ
ไม่ใช่ค่ะน้องวี มาแล้วมา
เนื้อเนื้อ
เห็ดเนื้อมีแล้วเห็ดเห็ด อ่ะหั่นเห็ดให้
เอามาแล้วมาแล้ว จริงๆอ่ะเราต้องเอาจานเปล่าไปวางบอล เลิศไปครับ แล้วก็อะไรเห็ดเห็ด
น่าจะหมดเวลาแล้วมั้งน่าจะน่าจะไม่ถึงตาเราอีกรอบแล้ว
เนาะ เลิศเฮ้ยอาร์ตก็เก่งขึ้นเฮอวริษาขอบคุณค่ะวริษาอ่ะกูไปแล้วนะ เลิศ ได้อยู่นะได้อยู่นะ เลิศ
ปัง
เฮ้ยปังอยู่นะมีคนเมนมาบอกว่าเกมน่ารักใช่เลยค่ะ
น่ารักเหมือนหน้าตาเรา
อืมมันก็เป็นเรื่องที่พูดยาก อ่ะ เลิศนะเดี๋ยวใครไปเจอรัก next time เดี๋ยวเดี๋ยว ได้ แหมเลิศนะเฮ้ย Dream Team ว่ะ แต่ถ้าด่านเดี๋ยวมันจะมีด่านเข้าป่าเจว่าเข้าป่าตาย จริง
กลับสู่ธรรมชาตินะ
ใช่เจว่าต้องตายอ่ะกลับสู่ธรรมชาติออกไปครับ บินมังล่างแล้วครับอันนี้อะไรอุ้ย
เอาในเหมืองเหรอ
ยากนะ ยากนะ อีกแล้วยากนะอีกแล้วยากนะ
ยากได้อีกแล้ว
ยากจริงอันนี้ยากจริง
รู้สึกเหมือนตัวเองโดนลุมโทรมอ่ะรู้สึกว่า
ยากจริงเดี๋ยวนะมันต้องมีคนไป โอ้ยากนะอันนี้นะ เบอริโต้นะอันนี้เป็นเบอริโต้นะ
อะไรเนี่ย
เบอริโต้
หุงข้าวแล้วเอาเบอริโต้ไปรับ
เอาเนื้อไปทอด
โอเคไหม
หุงข้าวเนื้อทอดวางแป้ง
ใช่ อะโยนข้าวมาฝั่งนั้นโยนข้าวไหม
ใส่ข้าว
โอเจนี่ว่าเอาตายห่าเอาโยนข้าวใส่หม้อไปเลยครับ เบอริโต้ไม่ต้องโยนมาเบอริโต้ไม่ต้องโยนมา
เอาเอาหม้อมาทำไม
โยนเห็ดมาให้หน่อยค่ะโยนเห็ดมาให้หน่อยอันนึง
เอา
อ๋ออาร์ตอยู่กับเจนี่ว่าอาร์ต อาร์ตวางไว้ก่อนเอออาร์ตวางเนื้อไว้ก่อนอาร์ตวางเนื้อไว้ก่อน มาครับ
ขอข้าวครับ
วางอาร์ตอันนั้นยังไม่เสร็จจ้าอาร์ตเห็ดยังอยู่จ้า
ยังไม่สุก
อาร์ตก่อนจ้า
เอา เหลือเบอริโต้เนื้อเบอริโต้เนื้อเบอริโต้เห็ดก่อน เสิร์ฟโลด
เสิร์ฟเลยเสิร์ฟเองเลย
อ่ะโอเค ไปเลยเสิร์ฟ
เลิศมากอาร์ตดีมากขอเห็ดหน่อยจ้า เอาอาร์ตโยนเห็ดขอขอเห็ดหน่อยจ้า วาย อ๋ออ๋อ
อ๋อกดผิด
ข้าวเราไปทำ
ข้าวข้าวไปใส่ในหม้อ
กดผิด
อะไรอ่ะ
ข้าวไปใส่ในหม้อข้าวไปใส่ในหม้อ
ข้าวเราอยู่ฝั่งนู้นอ๋อ
วางไว้เลยวางไว้เลยไปดูตรงนั้นแหละเดี๋ยวเจนนี่เอง ไป เอาเห็ดหน่อยจ้าเห็ดหน่อยจ้าเห็ดจ้าเห็ดจ้าเห็ดจ้า H H โอเค ไป เจเจว่ามันจะพังยังไงก็ไม่รู้ว่ะ
อ๋อ
เจว่าตาเนี้ยไม่ได้สามดาวเองก็ไม่รู้ว่ะ
คิดเหมือนกัน
เอาจานไปไว้ตรงนู้นอาร์ตเอาเอาไปให้เขาตรงนู้น
เห็ดเห็ดเห็ดเร็วเห็ดเห็ด
นู่นนู่นอยู่ในจานเปล่าเออ ใส่จักใส่ใส่กระทะใส่กระทะอาร์ตใส่กระทะใส่กระทะ
อะไรเนี่ยเดี๋ยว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 
โอเค ใส่เลยเออนั่นแหละโอเค โอ้ได้อยู่นะอาร์ตอาร์ตเราก็ได้อยู่นะขอจาน
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเดี๋ยว
โยนข้าวให้เขาเออโยนข้าวไปข้างล่างเออถูกต้อง
ขอเห็ดหนึ่งเห็ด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  เห็ดทอดเห็ดทอด เห็ดทอดเห็ดเห็ดเห็ด
ไปแล้ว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 อะไรวะเนื้อเนื้อเนื้อ
เนื้อเนื้อ
เห็ดอยู่ล่างเห็ดอยู่ล่างเห็ดอยู่ที่จานเปล่าข้างล่างเห็นยัง
ต่อไปเห็ดเห็ด
เออคุยได้อยู่นะ ได้อยู่นะได้อยู่นะ ไอ้อย่าสนยาย ไอ้ใครสนยายใครทำร้ายยาย
อะไรอ่ะอันนี้อ๋อ
เดี๋ยว ยายหล่นไปแล้วอ่ะ
ยายล่วง
ยายหล่นแล้วอ่ะ
ยาย ยายล่วง
ขอขอเห็ดให้ยายหน่อยค่ะ โอ้ยแต่ละ แล้วก็อะไรเห็ดเห็ดขอเห็ดให้ยายหน่อยค่ะ ใครหล่นลงไปคะอาร์ตค่ะอาร์ตหล่นค่ะกวางบอกว่า
ไข่หล่น
อันอันนี้
อยากลงไปข้างล่าง
พี่อันพี่อันโหลดเอง
ขอเห็ดหน่อยจ้าโยนโยน
ยืนดูแล้วนะ
เดี๋ยวข้าว
ข้าวอยู่ข้างล่างอาร์ตโยนไปแล้ว
ป้ายเห็ดป้าย
โอเคได้อยู่นะ หั่นเลยหั่นเลยอาร์ตเดี๋ยวรอรอรอกระทะว่างก่อนรอกระทะว่างก่อน รอก่อนรอก่อน
ได้อยู่แต่ว่าไม่ได้
ไป
เห็ดทอดเห็ดทอด
ว้ายอย่าทำร้ายยาย เอาไป เอ๊ะ ไปเลย เออนี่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 ไปเออ เออได้อยู่นะได้อยู่นะว่าไม่ได้นะว่าไม่ได้นะ ว่าไม่ได้นะ
เห็ดทอดหนึ่งเห็ดทอดหนึ่ง
ยายล้างจานก่อนยายล้างจานก่อนเห็ดเผาะเห็ดเผาะอาร์ตอาร์ตใส่ในหม้อใส่ในซิงค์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  เอามานี่เอามานี่เอาไปไหนไอ้เอาใส่ไปเลยก็ได้เอาใส่ไปเลยใส่ไปเลยนะเอาใส่ไป
นี่ไง เราเล่นก็อย่างไม่มีระเบียบได้ได้ผ่าน
เนื้อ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 
เนื้อเนื้ออยู่ของขวาบนขวาบนขวาบน
เนื้อเนื้อโอ้โห เนื้อเนื้อเนื้อมา มาล้างจานเร็วล้างจานเร็วเร็วอาร์ตเร็ว เร็ว
เนื้อสองเนื้อสองเร็ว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 
รอก่อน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  มาจับรับรับรับที่กระทะรับที่กระทะไปรับที่กระทะเราไปไปไป
โอ้ยร่วง
ไปนี้อันนี้
รับสิอันแรกกระทะแรกไอ้ไปอันนี้ไอ้
ไหนวะ
โอ้ทันไหมวะ เออไปเที่ยวแล้วไอ้
<laughs>
เลิศ เลิศโอ้ยนะอกสักพัดแพ้ ไม่ได้
ปังอ่ะ
ได้นะโอ้ยดรีมทีมจริง